Catalytic Converter เนี่ยเขามีอยู่ส่วนใดของรถบ้าง เจ๊ใหญ่ไทยแคทก็จะมาแบ่งปันแล้วก็เว้าสู่กันฟังนะคะ Catalytic Converter เนี่ยจะมีอยู่ที่ 2 ตำแหน่งของรถนะ ซึ่งรถบางคันบางรุ่นก็จะมี Catalytic Converter ทั้ง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ ซึ่งตำแหน่งแรกเนี่ยก็จะอยู่ติดกับคอเครื่องหรือว่าจะอยู่ติดกับเครื่องยนต์นะคะ โดยเฉพาะรถที่ผลิตมาใหม่ๆเนาะ ดังเช่น Isuzu 1.9 Blue Power Euro 4 Ford Mazda Pro หรือว่า Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 หรือว่า 3,200 อย่างเงี้ย Catalytic Converter เขาจะอยู่ติดกับคอเครื่องนะคะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือว่าอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยค่ะ อยู่ใต้ท้องรถนะคะ Catalytic ที่อยู่ใต้ท้องรถก็จะเป็นจำพวกโตโยต้ารุ่นเก่าเนาะโตโยต้าอาร์ติสเอยวีออสเอยฮอนด้าแจ๊สเอยนะคะ หรือว่าเบนซ์บีเอ็มรุ่นเก่าๆนะคะ แล้วก็ Catalytic Converter ที่อยู่ใต้ท้องรถเนี่ย รถบางรุ่นเขาจะมี Catalytic Converter ถึง 2 ตัวกันเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ